ฝันว่าท้อง ถ้าเป็นผู้ชายฝันล่ะ จะแปลความหมายว่าอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าอาจารย์รักษณ์จะพยากรณ์ว่าอย่างไรกันบ้าง โดยปกติเนี่ยเวลาเราฝันว่าตัวเองท้องเนี่ย เขาบอกว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่เรารอคอยอยู่ก็จะได้รับข่าวดี สุขภาพก็จะมีความแข็งแรงนะคะ หน้าที่การงานมีความก้าวหน้า แล้วมันจะเป็นช่วงที่คุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตในทางที่ดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดี ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของความรักก็ดี แต่เวลาเราฝันถึงว่าเรากำลังท้องเนี่ย ต้องดูด้วยว่าผู้หญิงหรือผู้ชายฝัน ถ้าเป็นผู้หญิงฝันนะคะ จะหมายถึงสิ่งดีๆเนี่ยที่เข้ามามันมีโอกาสเป็นไปได้สูง แต่ถ้าเป็นผู้ชายล่ะ ฝันว่าตัวเองท้องเนี่ยนะคะ มันจะหมายถึงสิ่งที่รอคอยนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่เราตั้งตารอ มันก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นของเรา แต่ในขณะเดียวกันในทางกลับกันเนี่ย สิ่งที่เราฝันเนี่ยอาจจะหมายถึงปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณ จะทำให้คุณรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆของชีวิตที่กำลังเผชิญอยู่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายฝันว่าตัวเองท้อง สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์แนะนำใส่บาตรทำบุญเสริมดวงตัวเองโดยด่วนเลยนะคะ ปาฏิหาริย์จะได้เกิดกับเราสิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นสำหรับตัวเลขมงคลก็จะเป็นเลข0เลข1เลข7เลข6แล้วก็เลข2
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store